ข้อห้ามที่คนเข้าวัดมักเผลอทำ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้ทางเราจะมาบอกข้อห้ามที่คนเข้าวัดมักเผลอทำ การไปวัดนั้นถือเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นการเข้าใกล้บุญ เข้าใกล้ธรรม และเป็นการฝึกจิตใจให้สงบ แต่แม้จะมีเจตนาที่ดี หลายคนก็มักเผลอทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สมควรโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจถือว่าไม่เหมาะสมต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ และยังอาจเป็นการสะสมอกุศลโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นการเรียนรู้ข้อห้ามและข้อควรระวังในการเข้าวัด จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราได้บุญกุศลเต็มที่ และไม่เผลอทำบาปโดยไม่ตั้งใจค่ะ ในที่นี้จะขอนำเสนอข้อห้าม 10 อย่าง ที่คนเข้าวัดมักเผลอทำ พร้อมอธิบายรายละเอียด เหตุผลทางธรรม ข้อคิด และวิธีแก้ไข เพื่อให้การเข้าวัดของเรานั้นมีคุณค่าอย่างแท้จริงค่ะ 1 คือ ห้ามเดินลัดหน้าพระสงฆ์ที่กำลังทำพิธี หลายคนอาจเผลอเดินผ่านหน้าพระที่กำลังสวดมนต์ทำพิธี หรือให้ศีลให้พร ซึ่งถือว่าไม่เหมาะสม เพราะเป็นการขัดจังหวะและไม่ให้เกียรติ ข้อคิดทางธรรมเป็นเรื่องของสัมมาคารวะ และการเคารพในพระรัตนตรัย แม้จะไม่ได้บาปโดยตรง แต่เป็นการขาดความสำรวม ซึ่งอาจลดคุณค่าของบุญที่ทำ วิธีแก้ไข หากจำเป็นต้องเดิน ควรเดินด้านหลัง หรือรอให้เสร็จพิธีก่อน หากต้องเดินผ่าน ควรยกมือไหว้ และก้มตัวเล็กน้อย เพื่อแสดงความเคารพ 2. ห้ามเหยียบธรณีประตูโบสถ์หรือศาลาการประเรียน ความเชื่อโบราณ ถือว่าธรณีประตูวัดเป็นที่สถิตของเทวดา รักษาสถานที่ การเหยียบจึงถือว่าเป็นการลบหลู่ อีกทั้งยังเป็นการขาดความสำรวม ข้อคิดทางธรรม แม้ความเชื่อนี้อาจดูเป็นเรื่องโบราณ แต่จริงๆแล้วสะท้อนถึงความเคารพต่อสถานที่ การระวังไม่เหยียบธรณี ก็คือการฝึกสติ รู้กาย รู้ใจ และให้เกียรติสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วิธีแก้ไข ก้าวข้ามธรณีประตูทุกครั้ง ใช้สติระลึกถึงการเข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เสมอ 3. ห้ามหันหลังให้พระประธานโดยไม่สำรวม บางครั้งเมื่อไหว้พระเสร็จ หลายคนรีบเดินออกโดยหันหลังให้พระประธานทันที ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดร้ายแรง แต่เป็นการขาดความเคารพและความสำรวม ข้อคิดทางธรรม การไหว้พระไม่ใช่แค่ก้มศีรษะ แต่เป็นการฝึกจิตใจให้เคารพและนอบน้อม หากเราหันหลังไหว้พระทันที โดยไม่สำรวม ก็เหมือนทำให้การไหว้พระขาดความสมบูรณ์ วิธีแก้ไข เมื่อเสร็จการไหว้พระ ควรถอยหลัง 2-3 ก้าวก่อน จึงหันหลัง ใช้ใจนอบน้อม ไม่เร่งรีบ ออกจากศาสนสถาน 4. ห้ามชี้นิ้วไปที่พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การชี้นิ้วโดยตรงไปยังพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ถือว่าไม่สุภาพ เพราะเป็นกริยาที่ไม่ให้เกียรติข้อคิดทางธรรม เป็นการฝึกกาย วาจาใจให้สุภาพ พระพุทธเจ้าสอนว่าการเคารพย่อมนำมาซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ และพละ การสำรวมไม่ชี้นิ้วคือการแสดงออกถึงการเคารพ วิธีแก้ไข หากต้องการบอกควรใช้มือข้างไหนข้างหนึ่ง หรืออธิบายด้วยคำพูดแทนการชี้ 5. ห้ามหยิบจับสิ่งของในวัดโดยพลการ บางครั้งคนที่ไปวัดอาจเผลอหยิบดอกไม้ เทียนธูป หรือสิ่งของสงฆ์มาใช้โดยไม่ขออนุญาต ซึ่งถือว่าไม่สมควร ข้อคิดทางธรรม สิ่งของในวัดถือเป็นของสงฆ์หรือของส่วนรวม การหยิบใช้โดยพลการอาจเข้าข่ายอทินนาทานา ซึ่งเป็นศีลข้อ 2 วิธีแก้ไข หากต้องการใช้ ควรถามเจ้าหน้าที่หรือพระก่อน ใช้เท่าที่จำเป็น และทำด้วยความเคารพ 6. ห้ามลบหลู่พระสงฆ์หรือนินทาวัด อีกสิ่งที่หลายคนเผลอทำคือ การพูดจาวิจารณ์พระสงฆ์ เช่นตำหนิติเตียน เรื่องการปฏิบัติ หรือวิจารณ์สิ่งก่อสร้างในวัดอย่างเสียหาย ข้อคิดทางธรรม แม้พระสงฆ์บางรูปอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่การนินทาวัด หรือนินทาพระ ก็เป็นการทำให้ใจเราเศร้าหมอง และอาจบั่นทอนศรัทธาของผู้อื่น พระพุทธองค์ทรงสอนให้ใช้วจีสุจริต คือการพูดด้วยภารวปัจจัยที่สุภาพจริง และมีประโยชน์ วิธีแก้ไข หากเห็นสิ่งไม่ถูกต้อง ควรใช้วิธีตักเตือนด้วยความเคารพ หรือแจ้งเจ้าอาวาส หลีกเลี่ยงการวิจารณ์ด้วยอารมณ์ หรือความโกรธ 7. ห้ามกินของในศาลาวัดโดยไม่สำรวม หลายครั้งที่มีการทำบุญเลี้ยงพระ ญาติโยมอาจไปรับประทานอาหารที่วัด หากเรากินโดยไม่สำรวม เช่น เสียงดังแย่งกัน หรือทิ้งเศษอาหารไม่เป็นระเบียบ ก็ถือว่าไม่เหมาะสม ข้อคิดทางธรรม การกินคือการฝึกสติอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนให้ฉันพอประมาณ เพื่อยังอัตภาพ ไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลิน หากญาติโยมกินโดยไม่สำรวม ก็จะเสียบุญ และยังเป็นการไม่เคารพเจ้าภาพที่ทำบุญ วิธีแก้ไข กินอย่างสุภาพ สำรวม และรู้จักพอดี เก็บจานชามเรียบร้อย ไม่ทิ้งเศษอาหารเรี่ยราด 8. ห้ามใช้วัดเป็นสถานที่หาผลประโยชน์ส่วนตัว บางคนไปวัดเพราะหวังผลประโยชน์ เช่น ใช้สถานที่ถ่ายทำโฆษณาโดยไม่ขออนุญาต หรือไปขอหวยขอเลขเด็ด โดยหวังลาภผลสักการะเพียงอย่างเดียว ข้อคิดทางธรรม วัดคือสถานที่ให้เราเจริญบุญ และธรรมไม่ใช่สถานที่เพื่อแสวงหากำไรส่วนตน หากเราเข้าวัดด้วยความหวังผลประโยชน์มากเกินไป ก็เท่ากับใจเราไม่ได้อยู่ที่บุญ แต่หมกมุ่นอยู่กับตัณหา วิธีแก้ไข เข้าวัดด้วยใจบริสุทธิ์เพื่อปฏิบัติธรรม และทำบุญ หากจะใช้สถานที่ควรขออนุญาต และทำด้วยความเคารพ 9. ห้ามใส่ชุดไม่สุภาพเข้าวัด หนึ่งในข้อห้ามที่มักถูกกล่าวถึงบ่อยที่สุด คือการแต่งกาย เพราะวัดคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสถานที่ที่ผู้คนไป เพื่อทำบุญฟังธรรม เจริญภาวนา หรือปฏิบัติธรรม ชุดที่ไม่สุภาพ เช่น เสื้อผ้าเปิดไหล่ สั้นเกินไป หรือแนบเนื้อจนเกินงาม ถือว่าไม่เหมาะสม แม้การแต่งกายจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับบุญบาป แต่เกี่ยวข้องกับสัมมาคารวะ และกาลเทศะ หากเราแต่งกายไม่สุภาพ ก็อาจเป็นการแสดงถึงความไม่เคารพสถานที่ และยังทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่สบายใจ ข้อคิดทางธรรม พระพุทธเจ้าสอนเรื่องหิริโอตตัปปะ ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป การแต่งกายสุภาพเข้าวัด ก็เป็นการแสดงออกถึงหิริโอตตัปปะขั้นพื้นฐาน วิธีแก้ไข เลือกเสื้อผ้าที่สุภาพเรียบง่าย ไม่ฉูดฉาด หลีกเลี่ยงชุดรัดตัว สั้นหรือโปร่งบาง หากเผลอสวมชุดไม่เหมาะสม แก้ไขด้วยการใช้ผ้าถุง ผ้าคลุมไหล่ หรือผ้าขาวม้าในวัด 10. ห้ามส่งเสียงดังหรือคุยเล่น ในวัดคือสถานที่แห่งความสงบ หลายคนไปเพื่อทำสมาธิปฏิบัติธรรม หรือเจริญสติ การคุยเสียงดังหัวเราะเฮฮา หรือเปิดโทรศัพท์เสียงดัง ถือเป็นการรบกวนผู้อื่น และไม่เหมาะสม ข้อคิดทางธรรม เสียงดังเกินไป เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอหิงสา การไม่เบียดเบียน การควบคุมเสียง จึงเป็นการไม่รบกวนผู้อื่น และยังเป็นการฝึกสติ ให้เรารู้จักประมาณตน วิธีแก้ไข พูดคุยเท่าที่จำเป็น ใช้น้ำเสียงเบา ปิดเสียงโทรศัพท์ทุกครั้งก่อนเข้าวัด หากมีเด็กควรสอนให้เคารพสถานที่ และไม่วิ่งเล่นเสียงดัง ข้อห้ามทั้ง 10 ข้อนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เรากลัวหรือกดดัน แต่มีไว้เพื่อเป็นแนวทางให้เราสำรวมกาย วาจาใจ เมื่อเข้าวัด หากเรารู้จักระวัง และไม่เผลอทำสิ่งเหล่านี้ เราก็จะได้บุญเต็มที่ และจิตใจจะสงบ พร้อมเปิดรับแสงธรรม การไปวัด ไม่ใช่แค่การเอาดอกไม้ธูปเทียนไปถวาย แต่คือการฝึกฝน ศีล สมาธิ ปัญญา และสร้างหิริโอตตัปปะในใจตนเอง หากทำได้เช่นนี้ ทุกก้าวที่เราเดินเข้าวัด ก็จะเป็นก้าวที่นำพาเราเข้าใกล้พระนิพพานมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ